เย้สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับต่อตอร์ปิโด granny และครูบอดี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเทศกาลวันปีใหม่ของไทยเนี่ยก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเอง พวกเราก็ได้รวมตัวกันเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นในเกม The Sims กันนะครับ ใครอยากเล่นแบบเราเนี่ยก็สามารถโหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวฉันจะขอถลายสไลเดอร์นี้เป็นคนแรกอะจืบมือจืดเป็นไงล่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาของหล่อลื่นนั่นเอง เนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดคิดว่าทำได้คนเดียวเหรออะเจอตอนไหนเออตอนไหนเออตอนไหนเออตอนไหนอะไรโอ้ยปวดหลังชะมัดเลย เงอเอะเอะเงอะอะ granny ดูฉันเป็นตัวอย่างโจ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 ดีเป็นไงหมุนเป็นลูกหางเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเลยทันใดนั้นเองครูบิสทีก็อยากจะเล่นบ้างนะครับ <laughs> เอาละครูบิสทีมาเลยอู้ หมุนเป็นลูกหางได้ด้วยเลียนแบบครูบอดี้ชัดๆอันนี้เหมือนครูบิสทีจะติดใจนะอยากเล่นอีก <laughs> มาแล้วนะครับตึงตึงตึงจิ้ว โอ้โห สบายไหมครูบิสทีเป็นไง ฮ่าข้ายังชั่วหน่อยนี่ตรงนี้มันอุ่นๆนะมีใครฉี่หรือเปล่าอ่ะเอาไม่ใช่ <laughs> นี่เจ้าตาตาปิโดเรามาแข่งสไลด์ลื่นกันไหมหาครูบอดี้จะแข่งกับฉันเหรอได้สิไม่มีปัญหาฉันต้องชนะแน่ๆฮ่าฮ่าฉันว่าฉันไม่ต้องเข้าห้องน้ำแล้วล่ะเมื่อกี้ฉันฉี่ไปหมดเรียบร้อยแล้ว หานายฉี่เองเหรอโรเบิร์ต มาฉันจะเริ่มก่อนนะชุดเป็นไงท่าสวยไหมล่ะฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจะโชว์อีกท่านะ ท่าต่อไปคือท่านั่งชิวตึงถ้าเพื่อนๆยังเห็นไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวให้คนตัดต่อไป slow motion เอานะ ต่อไปเป็นท่าหมุนตัวอะตึงนี่เป็นไงโหสุดเท่เพื่อนๆอย่าเลียนแบบกันนะนี่ในเกมได้แค่นั้นเหรอต่อตอร์ปิโดดูเธอ
3, 2, 1, go!
แอบแอบ นะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ฉันฝึกมา100 รอบ นะอีกทีนึงเมื่อกี้มันเป็นแค่การวอร์ม เจอมัน เนี่ยปิ้งบาร์บีคิวกินดีกว่าไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ยจะลื่นสไลเดอร์เก่งเพียงนี้แต่ไม่เป็นไรฉันจะกินคนเดียว <laughs> ไม่แบ่งใครหรอกเจอหมุนหมุนเอาไม่ละไม่ละทาบาร์บีคิวจบจบจบใส่พริกไทยหน่อยๆนี่พ่อคะทำไมคนนั้นเนี่ยมีฟองสบู่เต็มตัวเลยอ่ะอ๋อคือเขาน่าจะคอสเพย์เป็นสกอตไบรท์อยู่อ่ะดูสิมีทั้งสีเขียวแล้วก็มีฟองน้ำเต็มไปหมดตรงนี้เย็นสบายจังดีจังเลยได้แช่น้ำตอนอากาศร้อนๆอย่างนี้มันช่างฟินดีซะเหลือเกินนะ นี่มันเป็ดเหลืองนี่นะของ granny แง้มแง้มนี่เมื่อกี้ฉันก๊อปท่าต่อตอร์ปิโดมาแล้วจืดเป็นไงฉันก็ทำได้ ว้าวครูมิสทีเก่งสุดยอดไปเลย เนี่ยฉันว่าฉันไม่เหมาะกับการลื่นสไลเดอร์ ฉันเหมาะกับท่าฟรีสไตล์มากกว่าอย่าขวางฉันสิ นี่ฉันกำลังฝึกว่ายน้ำอยู่ เป็นไง ฉันคล่องไหมล่ะ เห็นไหมเนี่ยปีหน้าฉันว่าฉันจะไปโอลิมปิกแล้วล่ะ ไปดูเขาแข่งอะนะ ลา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 เราต้องทำความสะอาดก่อนที่ลูกค้าจะมานะ นี่ครับต่อตอร์ปิโดเนี่ยได้รับอาชีพเป็นการชงเครื่องดื่มที่แสนอร่อยสุดวิเศษนะครับ ใครอยากมากินเนี่ยมาชิมได้เลยในเกม The Sims นั่นเอง ว่าแต่ใครตกแต่งร้านเนี่ย หน้าฉันจะไหม้อยู่แล้วนะดู ผมฉันยิ่งไม่มีอยู่ เอาหน้าก็คิดซะว่าอบซาวน่าละกัน
Oh my God!
ซาวน่าอะไรล่ะ หน้าไหม้เนี่ยนะ เอ๊ครูบอดี้วันนี้เนี่ยคนมากันเยอะมากๆเลย เรามาตั้งวงดนตรีกันมาฮะ รับรองเราได้ดังระเบิดเลย นี่จะขาดฉันไปได้ยังไงเนี่ยฮะ นี่คุณยาย granny ครูบอดี้ ไงลืมไป ฉันลืมชวนแกเจ้าต่อตอร์ปิโด ไหนๆก็มากันครบแล้ว เราไปตั้งวงดนตรีกันเลยดีกว่า รับรองแขกต้องชอบแน่ๆมาพวกเราพร้อมกันนะเฮ้ยฉันตื่นเต้นนิดหน่อยอะแต่ว่าฉันพยายามจะดูเนื้อนะ โอเค พวกเราพร้อมนะ ฉันจะร้องแล้ว เอาเลย ฮัลโหล สวัสดีกับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมน่ะมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกับเขาเพื่อนอ๋อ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  ผมนั้นยังเป็นเด็กและโตกับเล็กและยังประมาได้กระชาได้เป็นทีโลโอ้ดูดิคนตอบรับดีมากๆ อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จอย นะดูเนื้อแป๊บหนึ่งแง่ฉาอาฉา สนุกมากเลย เอ๊ะว่าแต่วงนั้นมันคุ้นๆแฮะ เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ ได้ไปเล่นน้ำกับเราหรือเปล่า แต่ช่างมันเถอะเต้นต่อไม่รอแล้วจ้าเจ๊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 จิ๋วเจ๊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 จิ๋วอาจจะ ไม่ฉันรู้สึกว่าฉันเล่นสเก็ตไม่ค่อยถนัดเลยอ่ะฉันไปสไลเดอร์ดีกว่าไหม ดูแต่ละคนแงเอาแต่ฉันก็ไม่ถนัดเหมือนกันน่ะโอ้โหคุณยายล้มนะครับครูวิสทีก็ล้มโอ้โหรู้สึกว่าสเก็ตเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาของพวกเราเลยนะหรือว่าเราต้องไปเซิร์ฟสเก็ตแล้วเนี่ยเล่นโรลเลอร์สเก็ตยังไม่รอดจะไปเซิร์ฟสเก็ตแล้วเหรอ เอาละครับทุกคนก็ได้มารวมตัวกันบ้านของคุณครูบาดีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของคุณครูนั่นเองเราก็เลยต้องมาเฉลิมฉลองกันที่บ้านหลังนี้นะครับ ใครจะฉลองก็ฉลองไปคนเดียวเถอะแต่ว่าเนี่ยฉันมาเพราะว่าฉันเห็นแกกินต่างหาก พิซซ่าที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันแฮะ งานกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็คือการเต้นแข่งกันนั่นเองเอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังเต้นไม่พอกันอีกแล้วเนี่ยกลับมาเต้นกันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอ้โหท่าทางจะหอบกันน่าดูเชียวเอาละพวกเราพร้อมนะ เซอร์ไพรส์ครูบอดี Happy birthday to you Happy birthday เดี๋ยวยังไม่อวยพรเลยครูบอดีจะเป่าซะแล้วเหรอฮะ อะชิวโอ้เดี๋ยวงาเป็นไงคุณยาย granny เค้กอร่อยมะ เดี๋ยวฉันยังไม่ได้กินเลย เงาะ กะอะไรดีนะฉันชอบรสชาตินี้อยู่แล้ว งะแล้วแกเป็นใครเนี่ยเอาละครับวันนี้ก็เป็นวันที่แสนอบอุ่นอีกเช่นเคยนะครับในเทศกาลสงกรานต์ครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบเราเนี่ยสามารถโหลด The Sims ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าใครอยากรู้ว่าเราเล่นแพ็กอะไรเนี่ยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยและสุดท้ายนะครับต่อตอร์ปิโดกับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะบ๊ายบาย